สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel นะครับวันนี้เราอยู่กับการ์ตูน kimetsu no yaiba หรือว่าดาบพิฆาตอสูรนะครับวันนี้เราจะพูดคุยถึงเรื่อง สิบสอง อสูรจันทราครับก็เป็นอสูรแบบขั้นสูงนะเป็นอสูรที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาเหล่าอสูรที่แบบมีเกลื่อนกลาดเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดนะครับก็เดี๋ยววันนี้ครับเราจะพูดถึงภาพรวมขององค์กรความเป็นอสูรไปเลยแล้วกันนะครับว่ามันมีอสูรแบบไหนนะครับอสูรเก่งมากเก่งน้อยยังไงนะครับแล้วก็ ที่มาของอสูรพวกนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับในจักรวาลของการ์ตูนเรื่องนี้ครับก็จะมีอสูรแบบที่เป็นปีศาจเด้อคอยออกอาละวาดคอยกินผู้คนคอยทำลายผู้คนอะไรกันไปนะซึ่งอสูรนี่คือแบบมีเยอะแยะมากมายเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดเลยครับอสูรพวกนี้ครับจะออกอาละวาดในช่วงกลางคืนเท่านั้นนะครับพอในช่วงกลางวันครับอสูรพวกนี้เนี่ยออกมาอาละวาดไม่ได้ครับเรียกได้ว่ากลัวแสงแดดนั่นเองครับถ้าอสูรพวกนี้โดนแสงแดดอะไรเข้าไปครับร่างกายก็จะโดนแดดเผาไหม้แล้วก็แหลกสลายกลายเป็นเถ้าถ่านอะไรกันไปนะยังกระเดคูล่ากันเลยทีเดียวนะแต่ถึงแม้ว่าอสูรเนี่ยมันจะมีเยอะก็ตามทีครับแต่พอพูดถึงเรื่องอสูรเนี่ยคือทุกคนในการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องอสูรซะทีเดียวทั้งหมดนะครับคือเหมือนกับว่าพวกชาวบ้านชาวช่องกันเนอะบางคนที่เคยเจออสูรเนี่ยก็จะเอาเรื่องราวของอสูรเนี่ยมาเล่ากันแบบปากต่อปากนะแต่บางคนที่ไม่เคยเจออสูรพอได้ยินเรื่องเล่าอะไรพวกนี้มาเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็แบบเป็นแค่เรื่องเล่าอสูรมีจริงหรือเปล่าอสูรอาจจะไม่มีจริงก็ได้มันก็เป็นเรื่องเล่าเป็นตำนานที่แบบเล่าต่อๆกันมาอะไรอย่างนั้นนะมันก็จะมีคนที่เชื่อเรื่องอสูรนะครับแล้วก็คนที่ไม่เชื่อเรื่องอสูรก็มีนะครับแต่ด้วยความที่อสูรเนี่ยมันแบบออกอาละวาดทุกค่ำคืนคอยกินคนทุกค่ำคืนเนี่ยก็จะมีบางพื้นที่นะครับบางสถานที่บางหมู่บ้านเนี่ยที่มีอสูรออกมาอาละวาดตลอดเลยครับคนพวกนั้นเนี่ยก็จะอยู่อย่างหวาดกลัวอะไรกันไปครับคำถามคืออสูรเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับอสูรตัวแรกที่ถือกำเนิดขึ้นมาเนี่ยก็รวมๆพันปีที่แล้วครับก็คือคิบุสึจิมุซันนั่นเองครับเป็นอสูรตัวแรกนะคือในตอนที่เขายังเป็นมนุษย์เนี่ยล้มป่วยนะครับแล้วก็ได้รับการรักษาครับทำให้เขารอดตายในเหตุการณ์ครั้งนั้นครับแต่กลับกลายว่าไอการรักษาที่ช่วยยืดชีวิตของเขาเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยได้กลายเป็นอสูรนะครับคือพอไม่ตายมันก็แบบกลายเป็นอสูรไปเลยนะแบบฟื้นฟูตัวเองได้นะแล้วก็อยู่ภายใต้แสงแดดไม่ได้นั่นเองครับหลังจากนั้นมุซันได้พยายามที่จะหาทางทำให้ตัวเองเนี่ยเหมือนกับว่าจะสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนกับมนุษย์ทั่วไปครับคือหาวิธีที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถใช้ชีวิตภายใต้แสงแดดได้โดนแสงแดดแล้วก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างนั้นนะครับมูซานได้พยายามออกตามหาดอกฮิกังสีน้ำเงินครับซึ่งเขาคิดว่าถ้าได้ดอกฮิกังสีน้ำเงินมาแล้วเนี่ยมันจะช่วยเขาได้นะครับทำให้เขาเนี่ยสามารถโดนแสงแดดได้แล้วก็ไม่เป็นไรนะแต่คือหาคนเดียวคือมันลำบากถูกไหมนะครับแม่งอยู่ตรงไหนของโลกก็ไม่รู้นะดอกฮิกังสีน้ำเงินเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีลูกน้องแล้วก็มีบริวารนั่นเองครับ มุซันเนี่ยสามารถเปลี่ยนคนอื่นให้กลายเป็นอสูรเหมือนกับเขาได้ครับด้วยการเอาเลือดของเขาเนี่ยครับให้กับมนุษย์ธรรมดาทั่วไปกินครับมนุษย์ธรรมดาทั่วไปที่กินเลือดของมุซันก็จะกลายเป็นอสูรขึ้นมาครับเป็นอสูรที่จะอยู่ภายใต้คำสั่งภายใต้การควบคุมของมุซันนะครับมุซันก็จะออกคำสั่งกับอสูรพวกนี้นะครับเฮ้ยไปเอาดอกฮิกังสีน้ำเงินมาให้กูหน่อยดิหรือว่าสั่งให้อสูรพวกนี้ครับผมไปจัดการกับพวกนักล่าอสูรอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าพอแบบมีอสูรออกอาละวาดเนะก็มีการก่อตั้งองค์กรล่าอสูรอะไรขึ้นมานะมาจัดการมุซันอะไรพวกนี้นะมุซันก็ใช้ให้ลูกน้องตัวเองเนี่ยครับผมไปฆ่าพวกนักล่าอสูรบ้างไปจัดการนักล่าอสูรบ้างนะทำตามคำสั่งตัวเองล่าดอกฮิกังอะไรบ้างนะครับและอสูรเนี่ยมันก็จะมีแบบความเก่งในลำดับของมันด้วยนะเช่นคนที่แบบได้รับเลือดสูงๆนะครับได้รับเลือดของมุซันแบบจำนวนมากๆนะก็จะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับโดยเหล่าอสูรที่อยู่ข้างกายมุซันแล้วก็แข็งแกร่งมากๆเลยเนี่ยจะมีสิบสองตัวครับคือรับเลือดมุซันโดยตรงแล้วก็ได้รับเลือดมุซันเป็นจำนวนมากนะพวกเขาแข็งแกร่งมากครับถูกเรียกว่าเป็นสิบสองจันทราอสูรครับเนื้อเรื่องในการ์ตูนช่วงแรกๆเนี่ยเหมือนกับพยายามบิ้วแล้วก็อธิบายว่าสิบสองจันทราอสูรเนี่ยคือแข็งแกร่งกันมากเก่งกันทุกตัวเจ๋งกันทุกตัวอะไรประมาณนั้นนะแต่พอเนื้อเรื่องดำเนินไปสักพักหนึ่งครับผมก็ได้มีการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับเหมือนกับประมาณว่าไอ้สิบสองจันทราอสูรเนี่ยมันก็มีการแบ่งลำดับชั้นอีกทีนึงครับโดยจะแบ่งเป็นอสูรข้างขึ้นหกตัวครับแล้วก็อสูรข้างแรมหกตัวนั่นเองครับอสูรข้างขึ้นหกตัวเนี่ยก็จะเป็นหกตัวที่แบบเก่งที่สุดแข็งแกร่งที่สุดนะครับส่วนอสูรข้างแรมหกตัวเนี่ยจะเป็นอสูรหกตัวที่อยู่ในระดับล่างนะผมคือจะอ่อนดอยนะครับกากกะโหลกกะลากว่าอสูรข้างขึ้นนั่นเองครับอสูรข้างขึ้นหกตัวเนี่ยก็จะมีการแบ่งหมายเลขด้วยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับนี่แหละครับว่าคนที่เก่งที่สุดนะครับก็ต้องเป็นหมายเลขหนึ่งนะคนที่อ่อนที่สุดก็ต้องเป็นหมายเลขหกนะครับตามลำดับอะไรกันไปนะ อสูรข้างแรมก็เช่นกันครับมีการแบ่งลำดับนะครับตั้งแต่เลขหนึ่งไปถึงเลขหกนะในบรรดาสิบสองจันทราอสูรเนี่ยคือแน่นอนครับว่าคนที่แบบกากที่สุดนะครับต้องเป็นอสูรข้างแรมหมายเลขหกนะโดยพวกสิบสองจันทราอสูรเนี่ยจะมีการสักที่ตาด้วยนะครับคือถ้าเป็นอสูรทั่วไปเนี่ยก็ไม่ได้มีรอยสักอะไรที่ตานะความน่าน้อยเนื้อต่ำใจของอสูรข้างแรมเนี่ยคือนอกจากจะกากไม่พอแล้วนะครับยังถูกดูหมิ่นดูแคลนจากพวกเหล่าอสูรข้างขึ้นด้วยนะครับเหมือนกับมีการแบ่งชนชั้นวรรณะกันอย่างชัดเจนนะครับคือมันก็ต้องประมาณนั้นนะเพราะว่าอสูรข้างแรมเนี่ยถ้าต่อสู้กับพวกนักดาบเก่งๆหรือว่าต่อสู้กับเสาหลักนะพวกอสูรข้างแรมเนี่ยต่อสู้เสาหลักไม่ได้นะตรงกันข้ามกับอสูรข้างขึ้นครับความแข็งแกร่งนี่คือต่างกันอย่างลิบลับนะครับในเนื้อเรื่องเนี่ยมีการอธิบายว่าอสูรข้างขึ้นเนี่ยหนึ่งตัวนะครับต้องใช้เสาหลักถึงสามคนในการต่อสู้นะถึงจะพอรับมือได้นั่นเองครับและอสูรข้างขึ้นเนี่ยคือแข็งแกร่งมากครับผ่านมาแล้วถึงหนึ่ง ร้อยสิบสาม ปีครับอสูรข้างขึ้นเนี่ยไม่มีใครตายไม่มีการเปลี่ยนตำแหน่งเลยนะครับแถมอสูรข้างขึ้นนะครับยังได้ทำการฆ่าพวกเสาหลักครับมาแล้วหลายต่อหลายคนด้วยนะตรงกันข้ามกับอสูรข้างแรมครับคือกากมากครับต่อสู้กับเสาหลักก็ไม่ได้นะครับแถมแบบโดนพวกเสาหลักฆ่าหรือโดนนักล่าอสูรฆ่าเนี่ยจนได้มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาเป็นอสูรข้ามแรมกันแล้วแบบนับครั้งไม่ถ้วนนะครับอสูรพวกนี้เนี่ยยิ่งกินคนมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับก็เหมือนกับเป็นตรรกะเบสิกทั่วไปของพวกปีศาจอะไรประมาณนั้นนะก็กินคนก็เก่งขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับมาทำความรู้จักกับเหล่าอสูรข้างแรมแห่งสิบสองอสูรจันทรากันหน่อยครับก็จะมีเคียวไกครับในอดีตเขาเคยเป็นอสูรข้างแรมหมายเลขหกนะครับแต่ดูว่าเขาจะอ่อนแอเกินไปนะครับคือกินคนได้ไม่มากพอนะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองไปไม่ได้มากกว่านี้แล้วนะก็เหมือนกับโดนปลดออกมานั่นเองครับกลายเป็นอสูรกะโหลกกะลาธรรมดาทั่วไปนะต่อมาเป็นคามานุเอะครับก็เป็นอสูรข้างแรมหมายเลขหกนะครับก็น่าจะมาแทนที่เคียวไกนั่นแหละครับอสูรข้างแรมหมายเลขห้าครับมีชื่อว่าลุยครับมีความสามารถแบบคล้ายๆแมงมุมอะไรพวกนั้นนะแบบชักใยควบคุมศัตรูอะไรได้ด้วยนะแบบอารมณ์แบบโดฟามิงโกเลยนะครับอสูรข้างแรมหมายเลขสี่ครับมูคาโกะครับอสูรข้างแรมหมายเลขสามครับวาคูราบะครับอสูรข้างแรมหมายเลขสองครับโลคูโลครับแล้วก็อสูรข้างแรมหมายเลขหนึ่งครับเอ็นมูครับไอ้เจ้าหมอนี่ก็เก่งเหมือนกันนะภายหลังนี่คือแบบได้รับเลือดมุซันเพิ่มครับก็ยิ่ง power up เพิ่มอะไรขึ้นไปนะมีการไปต่อสู้กับพวกทันจิโร่ด้วยนะครับส่วนทางด้านอสูรข้างขึ้นแห่งสิบสองจันทราอสูรครับก็จะมีกิวทาโร่แล้วก็ดากิครับแต่ภายหลังก็โดนจัดการอะไรกันไปครับทำให้มีไคกาคุเนี่ยมาแทนที่ในตำแหน่งของเขานะครับไคกาคุเนี่ยก่อนที่จะเป็นปีศาจเขาแบบเคยเป็นนักดาบมาก่อนนะแต่ว่าใจแตกนะผมกลายมาเป็นปีศาจซะอย่างนั้นนะอสูรข้างขึ้นที่ห้ามีชื่อว่าเกียโกะครับอสูรข้างขึ้นที่สี่เนี่ยก็คือฮังเทนงูครับซึ่งภายหลังครับพอฮังเทนงูเนี่ยโดนจัดการไปเนี่ยก็มีนาคิเมะนะครับผมมาแทนที่นะเป็นอสูรข้างขึ้นในระดับที่สี่แทนนะครับอสูรข้างขึ้นในระดับที่สามครับอาคาสะครับไอ้เจ้าตัวนี้คือเก่งแข็งแกร่งมาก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 นะครับผมอสูรข้างขึ้นตัวที่สองครับโดมาไอ้เจ้าตัวนี้ก็เก่งนะแล้วก็สุดท้ายเลยครับผมคนที่แข็งแกร่งที่สุดในเหล่าบรรดาอสูรนะครับรองจากมุซันนะอสูรข้างขึ้นที่หนึ่งครับโคคุชิโบครับคือพวกอสูรแต่ละตัวนั้นเนี่ยเขาจะมีสไตล์การต่อสู้มีวิชาการต่อสู้เป็นของตัวเองด้วยนะครับก็จะใช้พวกมนต์อสูรโลหิตนะครับตามสไตล์ตามพื้นฐานของอสูรแต่ละตัวอะไรกันไปนะก็สำหรับรายละเอียดของอสูรแต่ละตัวนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไปอีกทีนึงเนี่ยเพราะเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากนะผมว่าจุดหนึ่งเลยเนี่ยที่ทำให้การ์ตูนเรื่องนี้ดังมากๆนะเพราะว่ามันไม่ได้มี story แค่ความดราม่าของฝั่งพระเอกไงครับอสูรพวกนี้เนี่ยมันก็มีความดราม่าในตัวของมันเองนะเพราะแน่นอนครับว่าอสูรแต่ละตัวนะครับก่อนที่เขาจะมาเป็นอสูรเนี่ยก่อนที่ถูกเปลี่ยนเป็นอสูรเนี่ยพวกเขาเป็นมนุษย์นะเป็นคนมาก่อนนั่นเองครับ แล้วด้วยแบบว่าตอนที่เขาเป็นมนุษย์เนี่ยเขาเขาก็แบบมีความยากลำบากนะครับมีความอดอยากแล้งแค้นนะครับตามแต่ละคนอะไรกันไปเนี่ยครับมีความทุกข์ทรมานอะไรกันไปนะจนสถานการณ์เนี่ยมันบีบบังคับนะทำให้พวกเขาเนี่ยต้องเลือกที่จะกลายเป็นอสูรนั่นเองครับแล้วก็อยู่ภายใต้คำสั่งของมุซันเนี่ยมันเป็นแบบดราม่าแต่ละตัวมี story มีความดราม่ามีความน่าเห็นใจของมันหมดเลยนะถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นอสูรนะครับแต่พอมี story เบื้องหลังความดราม่าของพวกเขาที่ปรากฏเฉลยมาให้เห็นนะจะทำให้เราเห็นว่าถึงแม้ว่ามันเป็นอสูรแต่คือเราก็ไม่ได้เกลียดมันนะในบางตัวละครในบาง story ในบางมุมเนี่ยเรายังรู้สึกเห็นใจมันด้วยซ้ำนะครับคือแบบ ตอนเป็นมนุษย์ทำไมมึงลำบากยากแค้นน่าสงสารอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วการที่แบบเป็นอสูรเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะอยากเป็นเองนะแม่งก็โดนเปลี่ยนมาเป็นอสูรนะได้รับโอกาสให้เป็นอสูรเพื่อที่จะได้มีชีวิตอยู่ต่ออะไรประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าน่าสงสารเหมือนกันนะอสูรพวกนี้นะและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวของสิบสองอสูรจันทราครับอสูรที่อยู่ข้างกายมุซันนะครับผมอสูรภายใต้บังคับบัญชาของมุซันนะเป็นสิบสองอสูรที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นเองครับสำหรับใครที่รอดูคลิปถัดไปนะสำหรับการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรนี้ครับไม่ว่าจะเป็นอสูรข้างขึ้นหรืออสูรข้างแรมนะครับข้อมูลเจาะลึกแบบแต่ละตัวนะครับใน YouTube เนี่ยขอสัก สามพัน ไลค์นะครับส่วนใน Facebook เนี่ยขอสักสามสิบแชร์นะครับผม ขอน้อยไปไปนะนะแต่ไม่เป็นไรนะผมขอแค่นี้พอเนี่ยเป็นคนโลภน้อยนะผมรักกันน้อยๆแต่ว่ารักกันนานๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมคงต้องจากกันไปก่อนแล้วครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับครับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบาย